ดูด่วนบุรีรัมย์อย่างกับลิเวอร์พูล สิบห้า แต้มเต็มนำจ่าฝูงยาวๆแกร่งเกินบรรยายแบงคอกสู้ได้ดีแล้วขณะที่เมืองทองไร้ชัยสองนัดเกมล่าสุดแพ้คาบ้านเกิดขึ้นอีกแล้วปิดท้าย บี จี ยังไม่ดีขึ้นพลังงานยังไม่มา สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ขอเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกคู่ประจำวันอาทิตย์กันหน่อยนะครับผมไปสนามมาก็ขอบคุณ ทรูแบงค็อกนะครับที่ชวนให้ไป ทำกิจกรรมต่างๆเป็นเกมที่ ทรูแบงค็อกเนี่ยเปิด ทรู บี จี Stadium นะครับรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่เป็นสองทีมที่คาดหวังว่าจะลุ้นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้แบงคอกเนี่ยเจอโปรแกรมหนักขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยพวกเขาผลงานดีมากๆนะครับทั้งในบอลเอเชียก็ชนะยะโฮขณะที่ฟุตบอลไทยลีกก่อนหน้านี้ก็ชนะทุกแมตช์ทั้งสองทีมก็พยายามจัดเต็ม แต่แบงคอกเนี่ย เขาก็หวังที่จะเก็บสามคะแนนเพราะว่าบรรยากาศที่สนาม ทู บี จี Stadium แฟนบอลเข้ามากันเยอะแต่ต้องยอมรับต้านบุรีรัมย์ไม่ไหวแบงคอกสู้ได้ดีนะอาพูดในมุม ทรูแบงคอกเนี่ย คือแบงคอกเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับสามารถสร้างสรรค์เกมลุกต่อกรกับบุรีรัมย์ได้โอกาสเยอะ จะได้ก็ไม่ได้สักทีมงเข้าไปแล้วก็ล้ำหน้าอีก จังหวะที่เกือบจะได้จุดโทษก็มีการล้ำหน้ากันอีกโอ้คือมันแบบ ล้ำหน้าเยอะแล้วก็โอกาสจ่อๆช่วงท้ายทำไม่ได้คือติดอย่างเดียวผมว่าแบงคอกอะ squad ทีมเล็กไปหน่อยเมื่อเทียบกับบุรีรัมย์ที่เปลี่ยนใครลงมามันก็น่ากลัวหมดแต่จริงๆบอลของโค้ชแบนทีมเวิร์กดีนะในมุมมองผมระบบดีแต่ก็แพ้ไปก็ต้องยอมรับว่าปีนี้แบงคอกงานหนักเล่นหลายถ้วยจัด ต้องแบ่ง ทีมดีๆแต่ต้องยอมรับว่านัดนี้ดีแล้วแต่ดีไม่พอส่วนทีมที่ดีพอและต้องยอมรับว่าพวกเขาคือของจริงก็คือปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับชนะรวดห้านัดอย่างกับลิเวอร์พูลนะครับนี่เป็นเกมที่บุรีรัมย์โชว์ความเป็นบุรีรัมย์คือเกมรับช่วยกันและเกมลุกพอมีโอกาสคือจบคมมากสุประชัยใจเด็ดปั่นด้วยซ้ายอย่างคมแล้วก็ปิดท้ายที่เฟซาวมูลิตก็ยิงคมมาก นำ สองหนึ่ง แล้วก็ครึ่งหลังก็ลงมาปิดเกมได้ในวันที่บุรีรัมย์ rotation นะครับ สุพนัทสำรองบิสโซลี่สำรองเคาสิทธิ์สำรองแต่ก็เอาอยู่ บุรีรัมย์แข็งแกร่งจริงๆในมุมมองของผมนั่งดูในสนามคือเขาบทจะมาก็มา แล้วคู่ต่อสู้กว่าจะยิงบุรีรัมย์เนี่ยยากมากนะ คือถ้าเกิด ต้องจ่อๆแล้วต้องยิงคมจริงอะถึงจะผ่านนิวเอเทริตแล้วผมคิดว่าความ smooth ของบุรีรัมย์มันคือเรื่องของ squad ผู้เล่นที่ใหญ่มันทดแทนกันได้หมดระบบที่ลงตัวความกระหายมีมากกว่าทีมอื่นตอนนี้ต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์คือทีมเต็งแชมป์ของฟุตบอลไทยลีกของจริงนะครับเป็นทีมเดียวที่ชนะรวดห้านัดเหมือนกับลิเวอร์พูลเก็บสิบห้าแต้มนำราชบุรีที่มาแรงเหมือนกันอยู่สองคะแนนแต่บุรีรัมย์เนี่ยข้อได้เปรียบคือเขามีประสบการณ์กับการเล่นหลายถ้วยและที่สำคัญ squad ทีมเขาใหญ่เขาสลับสับเปลี่ยนใครลงมามันก็ทดแทนกันได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์โหดจริงแล้วผมก็มองว่ามีสิทธิ์ที่จะม้วนเดียวจบนะครับตามที่ลุงเนประกาศว่าชนะเพื่อที่จะ จัดการแบงคอกแล้วก็ม้วนเดียวในการคว้าแชมป์ไทยลีกมีโอกาสสูงมากๆนะครับดูจากเรื่องของผลการแข่งขันมันชัดเจนจริงๆแต่สิ่งที่ผมชอบในเกมบิ๊กแมตช์นัดนี้คือบรรยากาศที่สนาม ทู บี จี Stadium คึกคักไม่พอนะผมว่ามันเป็นเกมที่คุณภาพของทั้งสองทีมนะเล่นกันมัน แบงคอกเล่นในบ้านเปิดสู้บุรีรัมย์ก็พร้อมแลกเป็นอีกหนึ่งนัดที่ฟุตบอล speed เร็วมีคุณภาพ สูงเลยนะครับ จริงๆดูในสนามเนี่ยสนุกมากต่างฝ่ายต่างมีโอกาสมากๆจริงๆถือว่าเป็นเกมที่สนุกแล้วก็สร้างสีสันให้กับฟุตบอลไทยได้แบงคอกสู้ได้ดีและปรบมือให้ความยอดเยี่ยมเลยแต่แค่ยังดีไม่พอที่จะชนะส่วนบุรีรัมย์ต้องยอมรับพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับนี่เป็นเรื่องราวควันหลงหลังจบศึก บิ๊กแมตช์ไทยลีกบุรีรัมย์ก็ชนะไปผมไปที่สนามมาด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยนะครับบรรยากาศดีมากๆเดี๋ยวจะไปให้หลายๆสนามในไทยลีกปีนี้นะครับจบเกมที่ บุรีรัมย์บุกชนะทรูแบงคอกขอขยับไปเมืองทองเปิดบ้านเจอกับราชบุรีนะครับ เมืองทองผมรู้สึกว่าช่วงนี้ปัญหาเขามันคือ หลายอย่างมากนะ ครึ่งแรกเจอกับราชบุรี เมืองทองไม่ใช่เล่นไม่ดีนะ เมืองทองขึงตลอดทั้งครึ่งแรกโอกาสของราชบุรีมีน้อยมาก แต่เมืองทองทำไม่ได้พอเข้าจังหวะชี้เป็นชี้ตายคือ มันเป็นเรื่องของคุณภาพแล้วก็สภาพจิตใจต่างๆนะ ยิงทิ้งยิงกว้างช้าไปหน่อยเพราะปัญหาของเมืองทองคือเกมรุกตรงเนี้ย มันชัดเจนเพราะมันมันสร้างโอกาสได้เยอะแต่ทำไม่ได้ พอสร้างโอกาสเยอะแล้วทำไม่ได้ครึ่งหลังมันก็เข้าทางราชบุรีที่เข้ามาเล่นในแบบฉบับที่รอจังหวะแล้วก็เป็นธีรพลเยาะเย้ยที่ยิงนำหลังจากนั้นก็เอ็นจิว่า สองศูนย์ สรวิทย์มายิง หนึ่งสอง แต่ก็ไม่ทันมาโดนราชบุรีช่วงท้ายเกม สามหนึ่ง เมืองทองเนี่ย คล้ายๆแมนยูอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะ ช่วงยังไม่โดนเนี่ยเล่นดี แต่พอโดนปุ๊บอะ หมด ใจมันหมดง่ายเหลือเกินจริง เมืองทองฤดูกาลนี้ในยุคโค้ชอ้นเป็นแบบนี้ผมว่านี่คือสิ่งที่โค้ชอ้นอ้นต้องไปปรับต้องไปแก้คือ การปลุกใจนักเตะหรือ energy คือก่อนหน้านี้เมืองทองที่เป็นโค้ชต่างชาติส่วนใหญ่เขามีทีเด็ดเรื่องการปลุก energy ผมว่าโค้ชโค้ชอ้นอาจต้องปลุก energy นักเตะเมืองทองมากกว่านี้เวลา โดนปุ๊บมันยุบง่ายจริงเมืองทองเป็นแบบนี้เลยในบ้านนะเจอราชบุรีอ่ะ เออนะครับอาจจะต้องปลุกพลังมาหน่อย ก็แพ้สองนัดติดแล้ว ไอ้สามเกมแรกอย่างรอสองเกมหลังจากนี้โอ้โหบอกเลยว่ากดดัน และในบ้านด้วยแพ้ราชบุรีนะครับก็ต้องยอมแล้วว่าผิดพลาดตรงกลางไม่มีตัวสกรีนการขาดหายไปของพิชาเป็นผลเช่นเดียวกับดานแน่แดนหน้าการขาดหายไปของปรเมศก็คือผลใหญ่และตัวที่เข้ามาทดแทนก็ต้องยอมแล้วว่ามันทดแทนกันไม่ได้จริงๆนะครับ นี่คือสองปัญหาใหญ่ที่โค้ชอ้นต้องไปปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วนตรงกลางไม่มีพิชาคอยตัดคอยสกรีน คู่ต่อสู้เลี้ยงผ่านง่ายมากเกมลุกก็ใช้โอกาสเปลือง แก้เลย ราชบุรีในลีกผมไว้ใจเขาได้เขาเป็นทีมที่ในลีกเนี่ยฟอร์มแรง และปีนี้พูดตามตรงว่าเขาก็คงเป็นคู่ต่อสู้ที่จะสู้กับบุรีรัมย์แหละครับวันนี้ขนาด rotation นักเตะบางตำแหน่งก็บุกไปชนะเมืองทองได้สำเร็จผมว่าทีเด็ดของราชบุรีคือบรรดานักเตะต่างชาติ คุณภาพจริงๆเกมนี้วัดกันที่ต่างชาติคุณภาพราชบุรีดีกว่า เอ็น จี ว่าตาหน้า แล้วก็โจนาธานเข็มดีเกมรับคือโคตรดีอะ แต่ เอ็น จี ว่ากับตาหน้านี่ทีเด็ดมากๆเลยนะครับ เกมรุกอ่าดีมากต่างชาติเนี่ยทีเด็ดสำหรับราชบุรีมิตรผลนะครับก็ลุ้นยาวๆโหในไทยลีกเนี่ยเอาอยู่แต่ถ้าเกิดเล่นบอลเอเชียเนี่ยราชบุรีต้องเพิ่มความเข้มข้นมากกว่านี้นะครับแต่ก็ยินดีกับสามคะแนนของราชบุรีด้วยที่คว้าไปได้นะครับปิดท้าย บี จี กับเชียงรายเชียงรายชื่นชมก่อนแฟนบอลมากันเยอะเต็มสนามแล้วเชียงรายปีนี้เล่นมันกว่าหลายปีตอนนี้เก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเรื่องของการหนีตกชั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วปีนี้ลุ้นจบอันดับให้สวยที่สุดเชียงรายโคตรสุดยอดบิ๊กฮั่นมาดีแต่ทีมต้องพูดคุยกันคือ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ผมรู้สึกว่าถ้าถามว่าทีมไหนที่มีพลังงานน้อยที่สุดในไทยลีกปีนี้ ผมรู้สึกว่า บี จี ว่ะคุณผู้ชมผมนั่งดู บี จี แต่ละครั้งนักเตะเหมือนแบบเรี่ยวแรงกำลังใจหายไปไหนไม่รู้ เวลาเจอทีมที่บีบเร็วใช้ passion ใส่ บี จี เสร็จตลอดนี่คือสิ่งที่โค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์ไม่สามารถที่จะปลุกเร้านักเตะ บี จี ได้เลยครับ คือ บี จี เล่นแบบ เล่นดูก็รู้ว่าไม่สนุกขาด energy เยอะมาก ผมว่าโค้ชบอยสุประชัยอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ตัวผู้เล่นไม่ดีตัวผู้เล่นชื่อชั้นดีหมดเชื่อเถอะถ้านักเตะ บี จี ออกไปอยู่ทีมอื่นเล่นดีแน่นอน แต่อยู่ บี จี มันไม่รู้เป็นอะไร แรงกระหายมันหายไปไหนหมด ตอนนี้ทีม บี จี ต้องไปคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ มีแค่เจ็ดคะแนนผลงานไม่น่าพอใจนะครับ ตอนนี้สำหรับ บี จี ปทุม แล้วยิ่งดูแฟนยิ่งบ่นยิ่งยิ่งวิจารณ์ เพราะว่ามันเล่นแล้วมันไม่สนุก เล่นแล้วมันอึดอัดที่สำคัญคือมันขาด energy ต้องปลุก energy ให้เยอะจริงๆสำหรับ บี จี ปทุมนะครับ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ผมบอกเลยว่าโค้ชบอยไม่น่ารอด เพราะหลังจากนี้โปรแกรมคือโหดมาก เดี๋ยวพวกเขาจะเล่นสี่แมตช์ก่อนที่จะไปพักเบรกทีมชาติ เล่นในบ้านนัดหน้าโชปี้ครับเจอกับบุรีรัมย์ จากนั้นจะเล่นในบ้านเจอกับการท่าเรือในไทยลีก ต่อด้วยไปเยือนแทมปิเนส แล้วก็จากนั้นจะได้ไปเยือนบุรีรัมย์ในไทยลีก โอ้โห เห็นแล้วหนัก เห็นแล้วอึ้ง อ่ะก็โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับ บี จี อ่ะแฟนๆ ทุกทีมคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ทั้งแฟนบุรีรัมย์แบงคอก เมืองทอง ราชบุรี บี จี เชียงราย คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยน เข้ามาพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ